โอ้ นั่นมัน นั่นมัน lucky block นี่หว่าโหยแม่มันเจอกลางนี้โคตรเจ๋งเลยโหแล้วนี่ใส่ shader ปุ๊บโหทุกอย่างดูสวยงามขึ้นเยอะเลย ถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้นะแล้วบอกว่าชอบให้ใส่ shader นะฮะโอเคอาจจะแสบตานิดนึงแต่ก็โอ้โหเขาจะสดใสเลยเชียวโหดิโอ้โหสุดยอดเนี่ยเป็นงงเป็นเงาโห มาโอเคไหนซิว่า lucky block นี้จะได้อะไรบ้างไหนสิคือปุ๊บโอ้ที่ขุดแม่อยากทำกับรู้ดีจะได้ของอุปกรณ์พวกนี้แน่ แล้วก็มีอะไรเงี้ยโอ้มีเยอะเลยสวยเอาละเก็บสักหน่อยดีกว่าฟึบฮึบอ่ะฮะเนื้อซอมบี้โอ้ของโชคดีเนี่ยฮะฮึบฮึบอะไร baby baby สกายสิเอ้ยหน้าตาเหมือนเราเลยนี่ดูเมื่อก่อนใส่ skin หูฟังอันนี้เลย skin ปกติโอ้ไม่เห็นเฟี้ยวฟ้าวเลย อ่ะตอนต่อไปฮึบอะไรเนี่ยอ่า อะไรก็ไม่รู้แต่ไม่เป็นไรใช้ได้อยู่ ฮึบไหนซิโอ้โหคำขอเหรอเย้แค่ โยนเลยโยนเลยจ้าฮึบ โอ้คำขอเป็นจริง เฮ้ยนี่แหละชอบจังเลยชอบจังเลยโอ้ยของดี อืมโคตรเจ๋งเลยนะมันอยู่ข้างบนขอเก็บ <laughs> เก็บทุกอย่างฮึบของที่ไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้ปึ๊บเรียบร้อยมา ในกล่องนี้อีกเฮ้ยมีอีกไหมเฮ้ยในกล่องนี่ว่าสวยเลย ไหนลองหน่อย แสงให้มือโหต้องมองกับขึ้นฟ้าที่เห็นแสงโอ้โหมันสวยงามเลยแสบตาแสบตาฮึบ อะไรอะซุปซุปกระต่ายอะ แอะไม่เอา ไม่ชอบกระต่ายไม่ชอบไม่ชอบ เอาล่ะโอ้กระต่ายยังไงซุปกระต่ายอะน่าสนใจเลยเนี่ย <laughs> โอเคเฮ้ยอะไรโอ้มีของบนนั้นเหรอเฮ้ยมันคืออะไรอะดูหน่อยสิขอขึ้นดูหน่อยมีหรือเปล่า ดูหน่อยหน่อยหน่อย ชื่อปึ๊บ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  ไหนสิ โอ้ โอ้ตัวดีเลยเนี่ยโหที่นี่มันให้ให้พรเหรอเสียงเลยโอ้บรอนโอเคซุปโอ้กล่องอะไรอะ ให้กล่อง lucky block โอ้เจ๋งมากเลย เฮ้ยไหนเปิดซิอันนี้ฮึบเฮ้ยเดี๋ยว เอ๊ะเอ๊ะ ห้องนี้มีอะไรอ่ะเฮ้ยมีอะไรอยู่ ใครมาทำรังอย่างนี้เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะโห อะไรใครเขาใครโหมันมืดจังเลยฮะโหแต่สีโคตรสวยเฮ้ย lucky block เลยเนี่ยเฮ้ย lucky block หมุนติ้วหมุนติ้วเหรอ อะไรอ่ะ ไอ้ยสวัสดี นายเป็นใครอ่ะมองไม่เห็นเลยขอถือหน่อย มองไม่เห็นหน้าตาเลยปักหน่อยโอ้หน้าตานายดูหล่อเนี่ย สวัสดีฉันชื่อสไปรัล อ่าเรนโบว์แมนเอ่อสไปรัลสไปรัลเรนโบว์แมนแล้วแล้วแล้วชื่อชื่ออะไรอ่ะฉันชื่อหมุนติ้วหมุนหมุนติ้วสไปรัลก็หมายความหมุนติ้วติ้วแล้วอ๋อ อ๋อเป็นแบบว่าอ่าคนใส่ชุดหมุนติ้ว rainbow เหรอ เรียกมาก็ได้นะเอาเราจะมีของมาแลกกับนายแต่สนใจปะล่ะอ้าวพูดอย่างนี้ได้ดิ รออะไรโอ้ ได้โอ้ยนี่มัน lucky block หมุนติ้วนะเฮ้ยมันเจ๋งมากเลยนะเดี๋ยวเราไปสุ่มดูสิอ้าวการที่นายพูดอย่างนี้ให้เราสุ่มอย่างนี้กับภาพสวยๆอย่างนี้ได้เลยโอ้ยได้ของดีมาสุ่มว่ะไหนสิสไปรัล lucky block โอ้โหตัวนี้แบบ shader มันสวยสวยสวยงามมากพระเจ้าช่วยโอ้เฟรมมึงร้อยยี่สิบเฟรมตึงๆเลย <laughs> เห็นไซส์ปะโอ้ประมาณเลยแหมสเปคคอมก็ใช้ได้อยู่มาพอแล้วปึ๊บ ปึ๊บโอเคกล่องเอ้ากล่องเลยได้หัว เอาหัวมันทำไมอ่ะฮะ หัวทำไมใส่อ่ะปึ๊บแปลงร่างปึ๊บ <laughs> หัวใหญ่ขึ้นเอามาไม่ไป เฮ้ยโอเคต่อไปรู้สึกว่าจะลองบวกกันเลยอ่ะ บวกกันเลยร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะไปสิบเองเหรอ ฮะบวกแค่ไปสิบเหรออ่ะร้อยหนึ่งไปเลยไปสิบอะไรล่ะฮือ หนึ่งก็ไปเลยจ้าว้าวไอเนี่ยเป็น gravel เหรอเออมันเยอะขึ้นไหม ว้าวปุ๊บโอ้เดี๋ยวซื้อของอะไรเอ่ยเป็นของพวกอ่า enchant พวกนี้เหรอ อ่าไม่ต้องใส่อะไรเลยอะเกมว่าหมุนติ้วมันช่วยนะมันหมุนติ้วอะไรอะ unlucky villager เฮ้ยมัน unlucky มันก็ดีนะแต่มันเป็นแค่ของไม้เองไป ไม่สนใจแล้วนะ อันนี้อะไรอะฮะ Emergency Heal โอ้ เป็นยาฮิวฉุกเฉินแต่ว่าจะได้มึนหัวสิบวิ อะไรอ่ะ อ๋อเป็นการฮิวรู้สึกเอ้ยก็ดีอยู่ไว้ฮิวไงเออต่อไปโอ้ว้าวของโคตรดีโอเคไหนฮาราโบยแล้วก็คนเจ๋งน่าดู ปื๊ดอะไรเก้าสิบหก ปึ๊บร้อยหนึ่งมา เปิดดูปั๊มปั๊มโอ้ อู้ เลเวลเหรอ ฮีมามาเนี่ย ไม่เห็นเท่เลยไม่ของดีเลยโอ้ดอกไม้โอ้โหอึ๊บ super lucky villager ว้าว ว้าวของโคตรดีเฮ้ยมียา super unlucky กับ super lucky อืมถ้าเรา เอาดาบเราก็จะสิ่งที่ได้ดีสุดอ่าโอ้ทำไมสิบหกเหลืออืม เพราะถ้าเราเอาน้ำยาซื้อน้ำยาได้ดีกว่าไหม น้ำยาก็ดีนะ แต่อืมดาบดีกว่าเรามาถือดาบโอเคขอบคุณครับผมโอ้โหได้ดาบแล้ว เอาละ lucky น่าจะถ้าระบบเพิ่มอีกก็เอ่อบวกโอเคกลายเป็นเก้าสิบเก้านะหนึ่งร้อยสวย ลองสิโอ้โหแรงใช้ได้ได้ชอบใจชอบใจนี้ชอบใจโอ้ปั๊บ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 เฮ้ยโอเคจริงเจ๋วเจ๋วมาก็ต่อไปฮึบโอ้โห โอ้ยไม่ได้แดกไม่แดกหรอกดี โอ้ยเฮ้ยอะไรฮะอะไรเฮ้ยสู้เฮ้ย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 ไปเลยพ่อไปเลยพ่อไปเลยพ่อไปเลยไปเลยเลยอ๋อ skeleton มันกลัวหมาเออไปเลยพ่อไปเลยพ่อไม่อ่ะหมาฉันไม่แกนะแก แกนะแกเดี๋ยวเอฟเฟกต์ยาไม่ช่วยเลยเฮ้ยจะโอ้โหจะหิวหิวตายเฮ้ยยา ยาไม่ได้คิดยา ไปเลยพ่อไปเลยพ่อไปเลยไปเลยพ่อไปเลยโอเคหิวเฉิน เอออาจจะมึนหน่อยแต่หิวได้เฮ้ยมันสวยเอาละมือหน่อยมือหน่อยจะช่วยได้ ไปเลยโอ้โหมาดิมาดิมามามาดิสู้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 โอ้โห อันนี้มันเถื่อนเลยโอ้โอ้โอ้ โอ้ my god จะตายแล้วเดี๋ยวสุ่มก่อนเรื่องของดีฮึบ เอ๊ะเอ๊ะ อ่ะ shooting star อู้ของดีเฮ้ย เฮ้ยมันจะกลายแล้วโคตรเจ๋งโอ้ของคุณป้าเจ้าหมาน้อย นะมันช่างเก่งจริงเลยโอ้ยอะไรเนี่ยชุดเกราะอ่าสวยชุดเกราะเรากลายเป็นโอ้ยไอ้มืดแต่แบบไอ้เคียวหู เคียวเหรอเคียวของความตายแต่ว่าอันเจ้านี่ damage แรงกว่าเยอะเลย อืมหนักที่เท่กว่าเยอะเลยแต่ว่ามาเจ้าพ่อหมาน้อยขอโทษโอ้โหโอ้ยโอ้อ้า อะไรเนี่ยโอ้ อะไรอะหนักเลยโดนสายฟ้า อะไรเนี่ยโอ้โดนสายฟ้าตายเหรออะไรวะเนี่ยเฮ้ยโคตรตัวไม่ดีเลยอะฮะอะไรอะเอ้ยไม่เอาไม่เอา ไม่ดีไม่ดีเอาล่ะเดี๋ยวลองดิ ปึ๊บกลายเป็นหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ปึ๊บโอ้อะไรเนี่ยคาถาเอ้ยโอ้เป็นโอ้คุณเรื่องมากเลยขอสามารถเลยเนี่ยโอ้ คืออะไรเนี่ยมันคือ The Ultimate Multi Tool ซึ่ง โอ้มันขุดได้ขุดดินทุกอย่างได้เฮ้ยบ้านะว้าวโอ้ยโคตรดีเฮ้ยไอ้เจ้าหมุนดิวตี้ก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ยต่อไปฮึบเอ้ย เอ้ยปึ๊บโอ้ยเสียตาโอ้ย ข้างบนมีอะไรเอ่ยข้างบนมีอะไรฮึบข้างบนมีอะไรเอ่ยจึ๊บจึ๊บฮึบฮึบโอ้ ไม่อะไม่ฮะโอ้มี candy มีลูกอม สุดยอดนี่แหละกินปุ๊บจะมีความเร็วเพิ่มขึ้น โอ้ยชอบมากเลยแม่ลูกอมอร่อยๆ มันคือ spiral หมุนสรุปไม่ใช่เหรอโอ้เอ้ยแล้วเหรอ เอ้ยเพชรรอบนี้มีเพชรโอ้โหเพื่อไม่ให้การเสียเวลาฮึบ ขุดเลยจ้าอึบโอ้สวยก็ต่อไปฮึบอ่า เป็นของพวกปรุงยาต่างๆแต่ก็เอาไอ้โพผมไว้ก่อนเป็นโพ ฮึบเนี่ยโหนี่ไม่จำเป็นไม่ไม่เอาไปชิวไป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 ชิว โอเคต่อไปเลยฮึบ เฮ้ยอะไรเนี่ยเป็นอะไรเป็น spiral magic น่าเอาไว้ปาได้อืมอะไรเนี่ยอะไรใครนี่คือที่ขุด fortune หนึ่งร้อยเมกอะไม่โอ้ยแต่เราต้องมีแร่ถ้าเรามีแร่นะเอ้ยอะไร red dun red dungeon dragon นะมันคืออะไรอะฮะไหนลองสิ มันคืออะไรเอ่ยฮึบโอ้โอ้โอ้ โอ้ปากมังกรเหรอ red dungeon dragon ข้างล่างเหมือนจะมีเอ่อสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าอ่า dungeon กันเหรอเฮ้ยน่าสนใจฮะคราวนี้ขอเราเอาเอาเอาเท่าก่อนโอเค ฮัลโหลจ้าโอ้ อะไรฮะอะไรอะไร มันต้องมีอะไรแน่เลยฮึบ ตะบอมเพชรเหรอ โอ้ไม่ได้แดกไม่แดกไม่แดกบอกเลยไม่แดก ไม่แดกแต่ก็กูไม่กลัว ไอ้ dungeon มีอะไรเปล่า โอ้ จริงก็บุบเลยดีกว่ามั้ย จริงๆอ่ะขุดไปเลยอย่าไปกลัวหรอก <laughs> ขุดไปเลยทำไมเราต้องแบบนี้ด้วยฮะทำตามกฎพวกแกด้วยฮะบอกให้ ทำตามทำตามกฎด้วยทำไมอ่ะทำไมก็ไม่ทำตามกฎอ่ะเออ ทำไมอ่ะฮะ <laughs> ก็ทำไมอ่ะเฮ้ยเรามาเพื่อแหกกฎเว้ย โอ้แล้วดูดูมันทำ มันทำดูมันทำโอ้โอเค ค่ายระเบิดทุบแม่งเลยทุบแม่งเลยหวั่นไส้ฮะ โอ้ของโคตรดี โอ้ เอา ของดีมากครับคุณผู้ชมครับตอนนี้โอ้โห ของดี ดีสุดๆมีทองด้วยโอเค โอ้แต่ถ้าเราเปิดจุดไปกี้โลกแตกนะอารมณ์เหมือนความโลภเข้างำไงแต่เราฉลาดไงเออแต่โคตรสว่างเลยแสบตามากช่วย <laughs> โอเคทิ้งไปก่อนของไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ทิ้งไปโอเค เอาเราได้เวลากลับสู่ที่เดิมของเรา โอ้โห เออปุ๊บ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 โอเคโอ้แล้วมันโด่งดีจริงเลยเนี่ยเฮ้ยเจ๋งแจ๋ว เฮ้ยจึ๊บปุ๊บปุ๊บ อ่ะโอ้ยตรงนี้เป็นเป็นลาวาเหรอ เฮ้ยทำงี้ดิเพื่อนเป็นลาวาไงต่อเออไงเรียบร้อยเทียนเคลียร์ร้อยโอ้โหแสบตาซะเหลือเกินเอาล่ะอันนี้จะมีของที่บวกเป็น lucky ได้มา super very lucky ปุ๊บว้าวโอ้ lucky มากเลยของมากเลยคำขอขอของดีๆเบิ่มเบิ่มอะไรอะ คำขอระเบิดคงเป็นจริงแล้วระเบิดอ่ะไอ้บึ้มใครอ่ะ <laughs> เอาเก็บไว้ก่อนเผื่อไปบึ้มเผื่อไปบึ้มเออ โอเคต่อต่อไปอันนี้คือ very very lucky ปุ๊บอะไรอ่ะเป็นดาบ slime damage สิบสี่แต่ก็ไม่เท่าของเรานะที่เราซื้อมาจาก super lucky villager ปุ๊บ ยาอะไรอ่ะ Let's โอ พี Mystery มันโชคดีไหมหรือไม่ล่ะไม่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 เราไม่จะเสี่ยงโดนยาเลยขาด ไม่เลยขาดโอเคนี่นี่โคตรโชคดีเลยโชคดีมากเลยปุ๊บบุ้ม โอเคก็ ก็ดีหน่อยมาเราจะมาบวกโชคดีกว่าสองอันเรามาใส่สองอันมาเลยสิที่ของดีอะไรเปล่าอีกทีนึงปุ๊บ แหมอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยฮึบอะไรอ่ะชุดเกราะ spiral ว้าว เนี่ยชุดเกราะเนี่ยชุดเกราะโอ้ <laughs> shader ไม่เป็นอย่างงี้เนี่ยเออแต่ก็โอเคอยู่เดี๋ยวต้องถอดก่อนอ่าใช้ถอดหมวกก่อนไม่น่าใช่ <laughs> โอเคไม่เป็นไรถือว่าสวยงามอยู่อะไรอ่ะอู้ได้โอ้โหค้อนอันเนี้ยแต่ตีไกลสมควรเนี่ยต้องตี ตีอ่ะตีไกลอ่ะ ตีอ่ะอ๋อไม่ค่อยตีไกลเท่าไหร่นี่หว่าแต่ก็คือความสามารถในการโอ้ มีการขุดด้วยเหรอ อ๋อเหมือนขุดฟอยขุดผู้แร่ด้วยเออเจ๋งตรงนี้ดีเจ๋งกว่าเยอะเลยนะอืม น้ำยาไม่เอาอะไรไม่รู้เฮ้ยน้ำยาเหรอ super โอ พี อะ นั่นไงยา super lucky เอาล่ะจะโชคดีไหมอะเอาล่ะ super super lucky villager เอาไงดีไปเลยฮึบ โอเคมันของมันเป็นนี่เป็นของดี <laughs> ไม่เป็นไรฮึบเอ้า Spiral Merchant อันนี้คือไว้แลกของเนาะ ซึ่งก็ไม่รู้ดิไม่อยากแลกอะไร <laughs> ต่อไปฮึบเป็นม้าเอ้ยม้านี่หายากเนี่ยแต่เราไม่ใช้ดิโอเคหิวข้าวเลยกินกินกินเรื่อง lollipop กันไหมงอบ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 กินเยอะฟันผุเนี่ยงอบงอบงอบแต่แล้วแสงโอ้ยสวยงามเหลือเกินต่อไปฮึบโอ้โห ปุ๊บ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 โอ้ มีของดีเอ้ย แต่ redstone นี่คือน่าโกงเลย โอเคครับ ปุ๊บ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 โอ้ รู้เลยมันเป็นของไม่ดีมันเป็นอยู่ยังไง เทมโพไลเหรอเทมโพไลตรัมเทมโพไลคืออะไรอะ ฮะโอ้ โอ้ มันจะส่งเราไปต่างโลกเนี่ยเหรอ <laughs> น่าสนใจแฮะเดี๋ยวลองดิ โอ้ยเจ็บอุ้ยเจ็บบ้าเจ็บนุ่งไหมฮะฮะโอ้ยเจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก งอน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 โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บอีตายตายตาย งำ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 โอเคเราสิ ลองดูจะตายเปล่าตายแหละนะ <laughs> มาเราดีกว่าปึ๊บ โอ้มันก็เหมือนที่กระโดดได้ดูใจก็ก็โอเคก็ไม่ได้ มีอะไรเยอะเท่าไหร่ ปึ๊บอืมแร่มันก็โอ๊บอะไรอะ unlucky squid เอามาทำไมไอ้หมึกโชคร้ายเอ้ย ฮึบโอ้น้องแมวน้องแมว โอ้มันก็มีของอ่านมาเนี่ย เมียจะเจ๋งมากไหมเนี่ยฮะรู้สึกไม่เจ๋งเลยเรามาโบกดีกว่านะ อันนึงนั่นแหละนี่หกสิบอ่าสอนเลยปึ๊บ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  มา ปึ๊บห้าเลยมาสิกองแรกโชคดีโคตรโคตรร้อยหนึ่งอะไรอ่ะมันคือสปาแคนนอนบอกแคนนอนรอ ฮะ อ๋อโห อัญเชิญ พลังมังกรของจินทันอือฮึบอึบนี่แน่โอ้นี่จริงโคตรเจ๋งเอ้ยเจ๋ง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 ผมชอบผมชอบ อะไรนี่คืออะไรฮะ Little Rainbow Caster มันคืออ๋อ มันก็คืออ่าเครื่องเล่นคอเตอร์เองครับแล้วก็ มันมันดียังไง <laughs> โอเคเอาใหม่ใหม่เอาใหม่ เอานั่งนี่ปุ๊บแล้วก็ไปนี่ครับนะหนึ่งสองสาม <laughs> สนุกไหมสนุกไหมอย่างเงี้ยฮะ พี่มี่โอ้โห เฮ้ยวันลูกวันลูกไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เล่น ต่อไปต่อไปฮึบโอ้ของดีโอเคสวย ฮึบปึ๊บปึ๊บอืม โอเคมาต่อข้างในมีอะไรต่อไหมปึ๊บปึ๊บโอ้อะโอ้อะโอ้ฮะมันคืออะไรอ่ะ มันคือหัวตะบองเพชรกับหัวแตงโมแล้วก็หัวขนมปังปิ้ง โอ้วันเดียวพี่อืม โอ้ยอะไรยาอะไรฮะยา อารากี้เหรอ Don't press me อายุแล้วปึ๊บ โอ้ หายไปเลย <laughs> อ๋อมันยังมีอยู่ครับผมคือมันเหมือนว่าโอ้หนนะครับ เอาดิต้องหนดิทำไงต่อฮะคือกลัวฮือ ต่อไปโชคดีต่อไปฮึบ โอเคโชคดีมากๆเลยลาก่อนแล้ว <laughs> มันยังจะโชคดีไปไหนวะเนี่ยฮะต่อไปอะไรอะมันคือ อะไรอะชุดเกราะที่โอ้ มันก็ไม่ต่างนี่เราทิ้งมาเถอะ <laughs> มันจะเป็นของดีมาอีกที่เหลืออีกโอ้โหเพชรเหรอ บอกโอ้นี่แหละผมมีผมรักไก่พวกนี้แหละมันให้เพชรผมนี่แหละนะโอ้โห อะไรวะเนี่ยเยอะเยอะจังเลยอ่ะเออเออเยอะมากเยอะมากกล่องต่อไปฮึบอะไรโอ้ยพี่แล้วอ่ะโอ้ยอืมแม่รักไก่อย่างเงี้ยอ๋อไม่เจ้าหมามันมันหมดเวลาอายุไขเฮือโอเคเคลียร์ไปมันลงลงหน้าจอโอ้ไม่นะเจ้าหมาขอบคุณที่ดูแลนะขอบคุณจริงๆโอ้โอ้ป้ายแบนเนอร์เอ้ยโอ้ว้าวอืมสวยงามต่อไปเก็บอีกอีกสักสามกล่องหนึ่งสองสามปุ๊บจริงๆก็ประหยัดได้นะไม่ไม่ประหยัดดีกว่าครับตึ๊บโอ้ยระเบิดเนี่ยอันนี้คือไม่การวางระเบิดใช่ไหมฟิวปุ๊บแหมปาโลปุ๊บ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 โอ้ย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 ก็จะปานิดเดียวโอ้เละเป็นโจ๊กเลยแต่เจ้าไก่น้อยจะปลอดภัยทุกคนนะครับ ไก่น้อยปลอดภัยอยู่เออกินพวกเนี้ยเออกินขนมหวานพันผูไปนะโอ้ spiral unlucky ซึ่งมันเป็นความโชคร้ายไงถ้าเราตีอะมันไม่ออกอะโชคร้ายอ่าที่ไม่ว่ามันไม่มันเป็นความโชคร้ายไว้ชอบนะครับเราต้องโชคดีไว้ก่อนฮึบโอ้เป็นหมวกอ่า spiral ซึ่งเพิ่มความสามารถในการขุดเร็วขึ้นเร็วๆขึ้นเนี่ยโอ้มันเจ๋งเจ๋งสุดยอดเลยโอ้นี่กล่องใหญ่มา lucky block กล่องใหญ่แบบเบิ่มเบิ่มนะสิฮึบปึ๊บโอ้เนี่ยอ้าวสู้สู้ไอ้อะไรอะแกแกมึงอาบแกชื่อ The Master เหรอเฮ้ยลงน้ำได้มาพี่จ๋า <laughs> Super Lucky Potion แกต้องตายแหละสู้อ่ะสู้อ่ะเป็น master เหรอเป็นฮะ master master แล้วไงฮะ master ไงเฮ้ยโอ้น้ำยา Super Lucky คุ้มมากเลยแต่ดาบซึ่งดาบเป็นดาบที่ drop จากบอสซึ่ง damage ไม่ต่างกันเลยทิ้งไปเลยโอ้ยเสียดายมากครับผมเอามาทำไมอะฮึบโอ้ Slime King Cat Castle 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 เออ castle เออเป็นปราสาทนะครับของ slime ซึ่งก็ไม่ค่อยอยากเข้าเท่าไหร่เออโอเคอะไร game mode อัปเดตโอ้โหเยอะขึ้นหมดเลยต่อไปดีกว่าฮึบฮึบ unlucky อืมเอามาไหมฮึฮึโอเคลองไปว่ะ magic spiral อู้เอ้ยมันก็ดีอะไรอะลูน่าเอ้ยใครใครใครมาตีคนอื่นเนี่ยมารยาจะเปล่าของไม่รู้ไม่สนใจอะไรอ่ะเอายา super lucky แม่ทำดีได้ดีได้ของดีอะไรเป็นดาบโอ้ดาบเลื่อยโอ้ดูบนความความสามารถ <laughs> shader มันคือดาบเลื่อยผมคือมันเวลาเราฟันฟุตด้วยมันมีอ่าบริเวณโลกมันคือตายหมดเลยครับผมซึ่งขอลองหาเอาเอา โอ้ยาสไปอะไรโอ้ ลิชั่นแล้วสวยงาม อะไรอะไรอ่ะ นี่อะไรฮะ ปึ๊บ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 นี่คืออะไร ไม้ปกติโอ้โหนี่ไม่ของดีเถอะ โอ้ lead me นั่นเลย let's go ไปดิไป ไม่ไปอ่ะไป โอ้โห ไร้ประโยชน์จริงๆเลย อุตส่าห์ได้สุ่มได้มา โอ้อะไรกี่ละมาผมคิดว่าไหนมันก็คงไม่ไม่มีอะไรเอาเขาทำการมาสุ่ม เพื่อใช้ของดีดีกว่านะครับ มาปึ๊บปึ๊บปึ๊บเราเปอร์เซ็นต์แล้วมาให้อย่างเราเซ็นดีกว่าซึ่งจะได้อาจจะได้ของดีก็เป็นได้นะครับ ซึ่งมาสองที สามทีปึ๊บอีกสองกล่องอ่าอีกสองอันก็ประมาณนี้มั้ง ห้าสี่ห้าโอเคร้อยหนึ่ง น่าจะพอทุกคนนะ เออพอโอเคผมดูซิว่าถ้าเราเนี่ยครับผมสุ่มอีกประมาณประมาณเนี้ยจะได้ของดีไหมมามาดีกว่านะครับมาดีกว่าหนึ่งสองปุ๊บ อุ้ยเห็นนี่เนี่ยของดีเป็นธนู triple โอ้ triple bow ครับผมซึ่งเป็น lucky นะถ้าเราบวก lucky ไปโอ้นี่ lucky เราเซ็นแล้วโอ้โหสวย ยิงได้รัวๆผมบอกเลยแม่กองต่อไปรับเซน โอ้อะไรเนี่ยเป็นอ่า super spiral furnace เราจะเผาอะไรดี เอ่อ ไม่มีใครเผาเลย <laughs> เอาว่าแค่ว่ากันทีได้เจ้าเอ่อ เจ้าหมุนติ้วติ้วอ่า หมุนติ้วติ้วเอออะไรไม่รู้โอ้ย ขอ lucky ได้ปะชุดเกราะก็มีแล้วไม่เอา อะไรขอนมีแล้วก็ไม่เอาไป ทิ้งไปเลย Snowman ฮา Helen of the Spiral Snowman เมจิ จริงเหรอลูกลูกเป็นผู้ใช้เวทมนต์นะจริงครับพ่อ ไปเลยไป โอ้ยถึงเนี่ยจริงจริงโอ้เอามายุ่งดีกว่าโอเคผมกล่องสุดท้ายมา ปุ๊บ ได้ปลามา ขอบคุณครับไม่เห็นเลย skin ก็ไม่เห็นโอ้ my god เฮ้ยมันก็ดีเลยแต่ว่าที่นี่มันจะเละเละเริ่มในเทสเนี่ยเฮ้ย เชื่อไปแล้วมันก็เริ่มสร้างสรรค์ให้เป็นหมุนติ้วติ้วติ้วเนี่ย โดยเฉพาะเลยโดยเฉพาะไอ้นี่เนี่ยหมุนติ้วติ้วติ้วมันเลย